สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พามาเฮียนเดือนสกาว เนาะค่ะ พามาบ้านเดือนสกาว มันอยู่ทำอะไรนี่ เฮียนอยู่ติดกันค่ะท่านผู้ชมนั่นก็เฮียนเจ๊แดงเฮียนประหัตอยู่กันเป็นครอบครัว กินอยู่นำกัน ปูต้นไม้ซื้อมาให้กับ ซื้อมาให้งามงามค่ะ แต่มาอยู่ที่นี่มันก็ไม่สวยไม่ได้ใส่ปุ๋ยมั้ง ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ พามาเลาะกัน เจ๊แดงก็บ่ค่อยได้มาเลาะดอก ฝันได้ตัวใดฝันบ่เลขนะ
ฝัน
ฝันว่างใด
ฝันก็บ่หลายเด้ อืม
นั่น
บ่ได้ฝันหลายเด้ ฝันมาเลขออกสามตัวบน
ฝันว่ามันออกมันสิบ่ออกเขาเจ้าว่าน่ะ
บ่แม่นดอก
อือ
ลัทธิเพลัทธิมัน
เขาเจ้าว่าคันฝันว่ามันออกแล้วมันสิบ่ออกว่าซั่น
เออบ่เป็นหยังก็เจ้าฝัน อันฝัน เมื่อคืนนี่ฝันบ่หลายดอกฝันหน่อยๆมานี่ฝันที่นั่นนั่น
บ่ต้องรับแขกซื่อ
เอ้า ฝันเมื่อคืนฝันว่าเลขออกสามตัว บัดนี้ขอยเลยไป ขอยเลยเว้าให้เจ้าเนี่ยเจ้าคือว่าเอาเงินเจ้าถือเลขนำเพิ่นน่ะเจ้าเอาเงินให้เพิ่นเด้อเจ้าสัญญาไว้เพิ่นว่าจังได ฝันคือจังมันสิฝันเป็นก้อนล่วงหน้านะมันจะชอบฝันล่วงหน้า
แต่งหน้างามจัง
เออ บัดนี้ ก็เล่น เว้ากับเจ๊แดงแล้วแต่ว่าก็ฝันอยู่ เว้ากับเจ๊แดงตอนเฮาคุยกันเฮาไปหาแม่เสี่ยวนั่น เจ้าเว้านำเพิ่นว่าจังไดเจ้า อย่าลืมเด้อเขาว่านั่นคือข่อยฝันล่วงหน้าข่อยสิฝันล่วงหน้าก่อนตลอดเลยยามไผสิเป็นจังไดจังไดจังไดจังซี่นะ เอาไปให้แม่เสี่ยวเลยหมื่นหนึ่งนั่น เจ้าถือเลขข่อยว่า เลขออกข้างบนน่ะสามเอ้ยเลขออกข้างบนน่ะแปดศูนย์สาม มันออกเลยเขาว่าโอ้เขามาถือเลขตัวนี้เขาบ่ได้ซื้อเลขตัวนี้จักบาทเขาว่า แม่คนถือตัวนี้ เอาเงินไปให้แม่เสี่ยวเลยเพิ่นว่าเพิ่นบอกเลขตั้งแต่มื้อหันแล้วเจ๊แดงน่ะถือหลาย ว่าบ่รู้ว่าเจ้าถือเท่าใดในความฝันนั่น เขาว่าเลขตัวนี้มันน่าจะออกบ่มันว่าฝันเมื่อคืนนี่ นั่นล่ะ ข้างล่างน่ะฝันอีกเด้มื้อวันที่สิบสี่วันที่สิบวันที่สิบอันสองฝันว่าเลขออกล่างน่ะสองเก้าไปมาจากกุนไฮน่ะ ฝันว่าข้างล่างมันออกสองเก้าอันนี้ไว้ให้เพิ่นเมืองนำแล้วก็ ล่าสุดนี่ก็ขึ้นมื้อคืนนี่สิบห้านี่มื้ออื่นเลขสิออกจังซี่ คือสิฝันก่อนล่วงหน้าข้อยชอบฝันก่อนล่วงหน้าแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์เกิดเกิดขึ้นจริง มันออกแปดศูนย์สามเขาว่าอืม เดี๋ยวคนรู้สึกเขาว่าเลขออกแล้วแต่ว่าเขาพันบอกแปดศูนย์สาม ก็เรียกว่าโอ้แสดงว่าเจ๊แดงถือเลขหลายด้วยนี่เขาว่า นั่นแหละก็มีสองเก้า
ศูนย์สามก็สิได้บ่หลายคันออกบ่ออกสามตัวคันออกสามตัวนี่สิได้หลาย
นี่
ศูนย์สาม
เลข
ซื้ออยู่
ไปไปซื้อหนึ่งศูนย์สาม
ซื้อตั้งข้างบน บอมาซื้อจากไหนก็ซื้ออันนี้ตามลัทธิฝันว่าก้อนน่ะเพิ่นก่อน ปูเห็นปูอยู่กระดาษปูมาจังซี่ก็กราบลงกราบปูเลี้ยวไปเห็นกระดาษสามศูนย์ห้ามันออกสามศูนย์หกเนาะแม่นบ่มันออกศูนย์หกสามแหละแต่ว่าคันซื้อเป็นหกมันก็จะเป็นสามศูนย์หกมันก็สิได้โต๊ด
ศูนย์หกสาม
คันมาซื้อสามศูนย์ห้ามันบ่ถูกมันก็เลยง่วงความฝันน่ะฝันเห็น แล้วมันนี่มันก็ได้เห็น มันก็บ่ถูกแม่นบ่เพราะมันบ่ถูกแล้วมันก็มาฝันว่าปู่มาบอกเก้าศูนย์เก้ามือสิเอาพระบรมสารีริกธาตุอัญเชิญนำเพิ่นน่ะ ก็เลยคนก็ถือน้ำลายบัดหา เอฟ ซี เพิ่นถือนำ แปดศูนย์สาม อืมแล้วก็สองเก้าจังซี่นะเลขหนึ่งเจ็ดนี่มันบ่ได้ออกจากหัวมันน่าจะมาเป็นไปได้มากกลับนำ ลอตเตอรี่จองไว้ในกองสลากพลัสแล้วนี่ สิบสามใบ แต่ศูนย์สามเนี่ยท่านได้ไปซื้อแต่ว่ามื้อนี้ว่าจะไปซื้ออีกอยู่แต่ว่าซื้อไว้แล้ว ตัวละแสนแล้วแล้วก็สามตัวห้าร้อยคูณห้าร้อยคนนี้จัดหนักคนนี้
โอ้จัดหนัก
ห้าโศก หันได้ห้าได้เงินหลัง
คุณพิมพร ไลน์มาบอกแม่เขาบอกเลขหกตัว
ตัวได้ละเจ๊
อืม
เลาให้มานั่นน่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจั่งสิเว้าสู่ฟัง
อืม
อืม เดี๋ยวทำคลิปใหม่บอกท่านผู้ชมก่อน
อืมนี่แหละ มาฮะอยากให้ให้มันเปลี่ยนเห็นตัวเดียวเพราะว่ามันสิสรุปหลายตัวเลขมันสิว่าบ่จบมันจะมันจะหลายโพดตั้งสิบประเทศเนาะ อันนี้ก็คือแบบอยากให้เพิ่นเห็นเป็นตัวเด็ดเด็ดเดียวเดียวเลยเด็ดเด็ดล่าสุดโค้งสุดท้ายมาก นั่นล่ะ
ได้สองเก้าติหนึ่งเก้าบ่มีว่ะ
หนึ่งเก้าก็ซื้อไว้แล้วมันมีไว้แล้วในในคลิปน่ะอยากให้เห็นเพิ่นเห็นแต่เฉพาะชุดนี้นะ ไอชุดที่ผ่านมาน่ะข่อยนำเสนอในช่องเดอะสกาวอยู่แล้วว่าแตะเลขแต่ละพันแต่ละรอบรอบเลขมันมาตรงกันเบิดมีหนึ่งมีเจ็ดมีเก้า
นี่เป็นเลขสามเลขหก
อืม
เท่ากับการวนเอาในหั่นอันนี้มันคือล่าสุดนี่คือว่าฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่ล่ะคือวันที่สิบห้า
หนึ่งมีเจ็ดมีเก้า
นั่นล่ะ
ห้าเจ็ดสาม
หลักร้อยมัน
แปดสี่
ตัวใดเนาะ
แปดสี่
ใส่ฝันรอบใดแต่ละรอบมาเบิ่งดู ฝันเฉพาะเลขฝัน
สี่สาม สี่ลอตเตอรี่เอาหนึ่งสามเอาไม่เป็นนะคะมันลอตเตอรี่มันเบิ่ง
อันนี้นี่นี่นี่อันนี้ ฝันคือวันที่สิบสองนี่
งวดก็สิบงวด
นี่ฝันคือวันที่สิบสองนี่
บ่มีเงินพี่น้องมันบ่ซื้อ
อืม
เออแล้วบ่ซื้อจัก
ตัวเดียวสองเก้า
แมน ฝันคือวันที่สิบสองเลยก็เลยมาใส่ตรงหันเห็นเป็นอันนี้คือความฝันว่าเลขออกข้างล่างอันนี้คือเลขออกข้างบนอันนี้ฝันขึ้นที่สิบสองอันนี้คือสิบห้าบ่เกินสามมื้อ อ่า แล้วก็เลขนี่ อันนี้อันนี้เลขอัน อันนี้เลขอันนั่น นี่นี่อันนี้ อันนี้มันเป็นเลขอัน ฝันไปนอนกุดไหได้ยินเสียงปูเว่าอัน มาเข้าหูนี่เสียงมันง่ายเฒ่าๆนี่ง่ายดำๆเสียงง่ายๆน่ะเก้าหนึ่งเป็นว่าจังซี่ รับแน่บ่รับแน่ อืม
จุดธูปได้หนึ่งหนึ่งสอง
ก็เลข อันนี้พูดใน ในโบสถ์อันนี้ก็ใบผู้ที่ปีเทียนใช่เหมือนกันไปสวดมนต์ตอนเที่ยงคืนน่ะ นะคะดีเด้
สองหนึ่ง
มันตรงกันนี่เด้มันตรงกันนี่เห็นบ่เป็นหยังคือว่าตรงกัน มันตรงกันกับเป็นหยังศูนย์สามนี่ท่านได้ซื้อนี่ นี่เบิ่งตัวนี้เด้อ ฝันคือวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ นะคะ ฝันได้หกศูนย์สามนี่มันมาตรงกันนี่มันมาให้นี่มันมันก็เปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนจากหกมาเป็นแปดนี่ นี่ มันยังคือเก่าอยู่แหมเลขศูนย์สามมันบ่ทันได้ออกดิอันนี้คือฝัน
เอาทำไม
ฝันว่าจังใด
เอาอยู่ซื่อๆได้บ่เดี๋ยวนี้
ฝันว่าจังใดบ่รู้ดิแต่ว่านี่ อันนี้คือแบบมันมาชนกันกับเลขตัวนี้ อันนี้เพิ่งจะมาเบิ่งเฮือนนี่นี่เพิ่งจะมาให้แม่เบิ่งฝันคือวันที่สิบเอ็ดน่ะได้หกศูนย์สาม มาคือสิบแปด
ไปบ่ได้
คือที่สิบห้า ยังได้แปดศูนย์สามอยู่คือเก่านี่ไหม
บ่ได้
ก็เลยให้ เอฟ ซี กันไว้ นี่นี่นี่แต่ก็เลยตีให้
จัก
เอฟ ซี นี่แม่ นี่แต่ก็เลยตีให้ เอฟ ซี ดิ ฝันคืนที่สิบเอ็ดเนี่ยก็เลยตี อันนี้ซื้อขึ้นซื้อลงซื้อดอกนี่คือกันศูนย์สี่แต่ว่านี่มันได้ศูนย์สาม ก็เลยมากันอันเป็นหกกับเก้าตัวเดียวกัน ก็เลยมาเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สี่อันนี้เป็นเลขตัวรองดอกบ่ต้องเอาบ่ต้องเบิ่งก็คือเฮ็ดให้เบิ่งว่านี่ล่ะหกศูนย์สาม พอหกศูนย์สามแล้วเนี่ยนี่บอกมันมาชนกับกับนี้บาทนี้หกแปดศูนย์สามบาทนี่ นั่นล่ะ อันนี้เลขฟัน หลายอยู่ดิแต่ว่าเลขมันตัวเดียวกันนั่นล่ะ อันนี้ก็เป็นชุดสองตัวเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นชุดอัน นี่ชุดให้ที่ปล่อยให้แล้วนี่ แต่ว่าซื้อชุดนี้แล้วหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดห้านี่คือฝันดีนี่ เขียนไว้พร้อมว่าฝันดี นะฮะอันนี้ก็คือแหงแต่ตองวันหนึ่งเจ็ดห้านี่มาตั้งแต่รอบนี้หนึ่งเจ็ดห้านี่มาตั้งแต่ไปบรมสารีริกธาตุไปนอนขึ้นเลื่อนไพ่ เอ็นเขาคุยกันนั้น เจ้าที่เขาคุยกันนั้นหนึ่งเจ็ดห้ามันเคยออกตรงๆอ่ามันเคยออกตรงๆถึงแต่ว่าจะเก่าซื้อลอตเตอรี่ไว้เพราะว่าหยังมันทางถึงวันที่หนึ่งแต่ว่ารอบนี้มันมาฝันนี่ชนกันนี่ แปลกวะ
ศูนย์สาม
อันนี้ลืมแล้วนี่นี่ขันมามาเบิ่งอีกรอบนึงก็เกิดขึ้นลืมนี่หกศูนย์สามเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าออกแปดศูนย์สามอืม
หกศูนย์สามแปดศูนย์สาม
แล้วกันนี่ตัวเลขมันบ่คือกันมันคือกันเบิดนั่นแหละแต่ว่ามันมันหลายใบซื่อดึงเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดเก้าทะเบียนรถนะแล้วก็ ไปเลขหกเก้าเอ้ยเก้าหนึ่ง ไปเลขเก้าหนึ่งเงินบอกก็เลยมากลับใส่หวย เอฟ ซี เพิ่นว่าแต่ว่าเน้นล่างน่ะสามแปดแต่ว่าเลขกลับเพิ่นน่ะแปดสามข้างล่างเดือนสกาวก็เลยเอาขึ้นมาขึ้นทั้งบนซื้อแตะบนได้สามแปดนะนั่นล่ะนี่ล่ะเลขมันบ่มีหลายตัวมีตัวเดียวกันเบิดนี่คือกันเบิด
หกหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งแบบนี้เนาะ
อืม แม่น นี่นี่นี่มันมีซ้ำนี่ล่ะนี่เลขมีซ้ำนี่ล่ะนี่มันบ่หลายตัวมันตัวเดียวกันเบิดแต่ว่ามันหลายใบมันเขียนไว้แต่ละมือ
นี่ นี่ก็ตัวเดียวกันเบิด ตัวเดียวกันเบิดสี่ใบนี่อันนี้ก็ตัวเดียวกันเบิดสี่ใบนี่
แม่นมันเขียนไว้แต่ละหลายมือซื่อๆนี่
มีแต่ มีที่แน่ๆนะมี
มาเพิ่มแค่หก
ค่ะศูนย์สามคือเก่าเนาะศูนย์สามติดหนึ่งเก้าสองหนีว่าพ้นหนึ่ง
เลขหางประทัดนี่บัดนี้มันมาชนกันบัดนี้ในความนั้น
เก้าสอง สองเก้า
เลขหางประทัดปู่กุนไห้น่ะข่อยอธิษฐานก่อนสิไปฮอดศาลเพิ่นน่ะเพิ่นก็บวงสรวงไปสองหม้องเนาะปู่ดำแล้วก็มาอยู่อั่นบวงสรวงไหว้ครูเขาเรียกว่าอย่าให้หลายตัวเด้อหลวงพ่อเจ้าพ่อกุนไห้น่ะจุดประทุจุดประทัดเจ็ดหนึ่งเก้าก็ชนกันอีกแหมหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแหม
อืมก็เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งได้หนึ่งเก้า
แม่น แค่ซื้อเพิ่มแค่สองเก้ากลับมาจากหันมาฝันว่าเลขล่างออกสองเก้านั่นล่ะ
อืม อ๋อตัวเก่า
ความเป็นไปมาแม่น
สรุปหลายๆใบกับตัวเก่า
ตัวเก่าเบิดแต่ว่ามามาเพิ่มแค่นี่อันนี้ก็อันนี้มันฝันคือวันที่สิบเอ็ด
ตัวเดียวกันเบิดเนาะ ศูนย์สาม อืม
หกศูนย์สามน่ะยานเอฟซีบ่เห็น
อันนี้ก็ศูนย์สาม
นี่ใบนี้ล่าสุดนี่วันที่สิบห้า
เก้าหนึ่งสองเก้าคือเก่าเก้าหนึ่งสองเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเป็นได้มีแปลกๆหมู่ก็คือเจ็ด
แม่น เพราะว่า หนึ่งเจ็ดห้านี่เอามาจากร่วมออกมาออกจากนี่เด้ออกออกออกมาตีออกมาเป็นตัวเลข
อ่า หลายเที่ยเนาะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสินไหมเจ็ดห้าจังสิแหมนี่ไหมคือเฮ็ดไว้แท้เอฟซีเพิ่นง่ายๆ
อันนี้ก็ ตัวเก่านี่เนาะ อันนี้รวมแล้วนี่นี่เนาะรวมใส่ใบเดียวกัน
ค่ะ แม่น
บัดนี้มาฝันได้ใหม่สามแปดศูนย์สาม
แม่นเนาะฝันในนี่แปดศูนย์สามนี่นี่
อืมล่าสุดมาตรงกัน
มันมาชนกันกับเลขนี่จังไดก็ยังงงอยู่เอ้าข้อยเพิ่งสิมาเปิดเห็นนึกกันนี่นี่นี่ฝันในหกศูนย์สาม
เอารวยๆ
นี่
ถูกหวยไปนำกันศูนย์สาม
มันให้ เอฟ ซีเพิ่นมานำ
แม่เป็นซื้อหนึ่งศูนย์สามหนัก
ได้เบิดแต่ล่ะอิหยังก็ได้เบิด
ก็ออกหนึ่งศูนย์สามได้หลายแสนเอาท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ
นี่ครีมสบู่
บ่ได้ขึ้นเบอร์โทรดอกมีแต่เลขงวดนี้
เนาะแม่นอยู่
นะคะเอาสั่งซื้อเขามาได้แคลเซียมแล้วก็สิบสอง oil plus บำรุงสายตาครีมแถมลอตเตอรี่พันสามร้อยบาทค่ะถ้าบ่แถมหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทสบู่ก้อนละหนึ่งร้อยบาทสั่งห้าก้อนหกก้อนได้หนึ่งร้อยบาทเนาะเอาขอท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนำกันคันออกศูนย์สามนี่รวยรวยรวยเนาะ
ซื้อแต่บนบ่ได้ลงล่าง
วันหน้าขอให้มันออกลางไว้นิดหน่อยค่ะท่านผู้ชมขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ